สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับจี้ค่ะ เห็นว่าหน้าแน่นๆอย่างนี้นะคะ วันนี้จี้ไม่ได้มาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้จี้จะมาแนะนำ Product ตัวหนึ่งค่ะ ที่เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ นั่นก็คือกางเกงชั้นใน ใช้แล้วทิ้งจากแบรนด์ nakie นั่นเองค่ะ สำหรับกางเกงชั้นในอนามัยนะคะ จากแบรนด์ nakie นะคะเขาก็บอกว่า เขาเป็นกางเกงชั้นในใช้แล้วทิ้งที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ เพื่อแบ่งเบาปัญหาการซักกางเกงในระหว่างการเดินทาง แล้วก็ เพื่อ ป้องกัน กางเกงในตัวโปรดของเพื่อนๆเลอะระหว่างที่มีประจำเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็บอกเลยว่านี่ที่จ่าในฟังเขาบอกเลยว่า
เขาเนี่ยสะอาดเพราะว่าเขาผลิตโดยใช้วัสดุเกรดโรงพยาบาลนะคะสะดวกเพราะว่าไม่ต้องซักกางเกงในระหว่างไปท่องเที่ยวไม่ต้องกลัวว่ากางเกงในจะเลอะประจำเดือนแล้วก็นะคะสบายไม่อับชื้นไม่ระคายเคืองต่อผิวแล้วก็โอบอุ้มสรีระได้อย่างดีนะคะ
เรามาดูที่แพคเกจจิ้งกันบ้างนะคะ แพคเกจจิ้งก็พกพาง่ายสะดวกสบายเหมาะกับผู้หญิงที่ชอบสีชมพูมากๆเลยนะคะ เวลาใส่กระเป๋าเดินทางหรือเวลาโดนค้นเนี่ยไม่ต้องเขินอายว่าจะต้องม้วนพับเป็นเลขแปดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในถุงอันนี้นะคะ ข้างหลังนะคะเขาจะบอกว่าใส่ได้ตั้งแต่ ให้มันโฟกัสใส่ได้ตั้งแต่สามสิบสองถึง สี่สิบนิ้ว ใช่ไหมเอ่ย อ่า
แต่สำหรับจี้ตอนแรกที่กังวลว่าจะใส่ได้หรือเปล่าเพราะว่าจี้สะโพกมากกว่าสี่สิบนิ้วก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่น่าจะแบบสี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณไหนนะคะแต่ว่าใส่ได้ ซึ่งพอแกะซึ่งพอแกะเจ้าตัวนี้นะคะออกมาแล้วก็จะได้เป็นในรูปแบบนี้ กางเกงแบบนี้นี่ เป็นผ้าคาดได้ไหมได้เป็นกางเกงแบบนี้นะคะก็ก่อนใช้เราจะใส่ไปเลยทั้งแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าเราจะเราก็คลี่ออกมาก่อนคลี่ออกมา คลี่ออกมา ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ ก็จะเห็นตาทั้งสองข้าง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็มีความเท่าที่ใส่แล้วนะคะมีความกระชับแล้วก็เอ่ออบอุ้มสรีระได้ค่อนข้างดีแล้วก็ จริงๆเขาสามารถซักได้แต่ว่าอาจจะใช้ได้อีกแค่ครั้งเดียวอะไรประมาณนี้ถ้าสมมติใครขี้งกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะใช้ซ้ำก็สามารถซักได้แต่ว่าความยืดหรือความยืดหยุ่นอะไรเงี้ยมันก็จะหายไป พอยืดแล้วพอสมมติว่าใส่แล้วแล้วกันสมมติว่าใส่แล้วก็จะได้แบบอาจจะแบบย้วยประมาณนึงประมาณนี้ อ่า และที่สำคัญคือเขาสามารถใส่ผ้าอนามัยได้นะคะอย่างที่เขาบอกคือป้องกันปัญหาการเลอะประจำเดือนเลอะกับกางเกงในกางเกงในตัวโปรดของคุณนะคะเดี๋ยวจี้ก็จะสาธิตการใส่ ใส่ผ้าอนามัยใน ในกางเกงชั้นในอนามัยอันนี้ไปด้วยนะคะ
สำหรับจี้นะคะใช้แล้วค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาซื้อได้ที่ Boots ทุกสาขานะคะ แล้วก็เขาลองเข้าไปดูที่แฟนเพจของเขานะคะ แฟนเพจที่ชื่อว่า nakie นั่นเองนะคะ ก็ลองไปเลือกดูเลือกชมกันได้ ชิ้นหนึ่งนี่ประมาณ ห้าสิบห้า บาทนะคะ ก็ลองไปหาดูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้จี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ